สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายอีกรอบหนึ่งค่ะเด้อ มื้อหนึ่งก็จะเจอกันหลายๆ รอบค่ะ อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ช่วงกำลังปั่นคนติดตามค่ะ อีนางพยายามเฮ็ดให้คนติดตามอีนางหลายๆ ก่อนนะคะเนาะ แต่ว่าถึงแม้ว่าจะมีคนติดตามอีนางหลายๆ แล้ว อีนางก็ยังจะเฮ็ดคลิปค่ะ แต่ถึงแม้ว่าจะบ่มีคนติดตามเพิ่ม อีนางก็ยังจะเฮ็ดคลิปค่ะ เนาะค่ะเนาะ อีนางเป็นหวัด เสียงอาจจะเปลี่ยนไปแหน่สักหน่อยหนึ่งเด้อค่ะเด้อ อากาศเย็น อากาศหนาว ตอนแรกอีนางว่าจะไปฉีดยาแก้ไข้หวัดใหญ่ ก็คือคนนอร์เวย์เนี่ย อากาศมันแปรเปลี่ยนแม่นบ่พี่น้อง เดี๋ยวฝน เดี๋ยวหนาว แล้วช่วงหน้าหนาวนี่ มันเข้ามาก็มีฝน มีทั้งฝน มีทั้งหิมะ มีทั้งลมอะนะพี่น้องคะ อากาศมันก็บ่มีแดดเนาะค่ะเนาะ บ่มีแดด คนบ่สำบายหลาย ส่วนมากคนที่มีอายุหรือผู้เฒ่าเนี่ย เขาจะไปฉีดยา ไปหาหมอฉีดยา เซิร์กเอาฉีดยาแก้ไข้หวัดใหญ่ แล้วก็จะไปฉีดกันอยู่ที่ร้านขายยาเนาะค่ะเนาะ ปีที่แล้วอีนางก็ฉีดอยู่ พ่อใหญ่เพิ่นให้ฉีด เพิ่นพาไปฉีดอยู่ อีนางก็บ่ได้เป็นอิหยังเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าพอมาปีนี้คุยกันอยู่ แต่ว่าจั่งใดลืม ต่างคนต่างลืมพี่น้อง จนเข้าหนาวมา จนอีนางเป็นหวัดจนได้พี่น้องคะ แต่วัคซีนอีนางฉีดครบแล้วนะคะ สองเข็มเนาะ อีนางเป็นหวัดลงคอค่ะ นึกฮอดยาทิฟฟี่มากเลยพี่น้อง อีนางยาทิฟฟี่ที่เอามานำเบิด คันว่าอีนางรู้สึกว่าบ่สำบายจักหน่อยหนึ่งนี่ อีนางจะกินยาทิฟฟี่กะดักเลยเม็ดหนึ่ง หาย ยาทิฟฟี่หาย ยาทิฟฟี่ของไทยเฮาอย่างงี้เลยเนาะค่ะเนาะ พอมา พออยู่แต่ว่า เอ้ย <laughs> ลิ้นพันกัน อยู่เมืองนอกมันบ่มียาแก้ไข้ คันว่าเฮาเป็นไข้เนี่ย เฮาต้องไปหาหมออย่างเดียว หมอถึงจะสั่งยาให้ ร้านขายยาเขาถึงจะจัดยาให้เฮาเนาะค่ะเนาะ แต่คันว่าเฮาเป็นนิดๆ หน่อยๆ จั่งซี้นะ ไปซื้อยาร้านขายยา ยาแก้ไข้บ่มีขายนะคะ เขามีให้แต่ยาทิฟฟี่ เอ้ย ยาทิฟฟี่ว่าละ ยาพารา อู้ ลิ้นพันกันพี่น้อง ขอโทษขออภัย มื้อนี้นางจะมาเล่าให้ฟังต่อจากคลิป EP 1 EP 2 ว่าที่นางเคยเล่าไปว่ามีปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายกับสามีเนาะค่ะเนาะ ที่นางบอกว่าจะเล่าให้ฟัง อีนางเคยมีปัญหากับกลุ่มคนไทยกลุ่มหนึ่งในทางโซเชียล เรื่องนี้ล่ะค่ะ เรื่องเดียวกันนี่ล่ะ คือเรื่องของเรื่องอะ อีนางเข้ามาอยู่ในเมืองนอกแม่นบ่ อยู่ในนอร์เวย์เนี่ย ในนอร์เวย์เนี่ย เขาก็จะมีตั้งเพจขึ้นมา ก็มีหลายเพจค่ะ ตั้งเพจขึ้นมาสำหรับคนไทยที่ขึ้นมาอยู่นอร์เวย์ ให้ได้พูดคุย ให้ได้ปรึกษาหารือกัน ถามไถ่ทุกข์สุขกัน ว่าผู้ใดมีปัญหาอิหยัง บ่ฮู้อิหยัง ปัญหาข้องใจ หรือว่าปัญหาที่ต้องการที่จะเรียนรู้อิหยัง สอบถามอิหยัง หรือปัญหาในการใช้ชีวิตกับสามีฝรั่งอยู่นี่ มีปัญหาครอบครัวนู่นนี่นั่น เฮาสามารถที่จะเข้าไปในกลุ่มนั้น แล้วก็เข้าไปถาม เข้าไปปรึกษาคนไทยนำกันเนาะค่ะเนาะ หรือแม้ว่าผู้ใดที่มีอิหยังดี ฮู้อิหยังมา หรือว่ามีอิหยังมาบอก มาแจกจ่ายกัน ก็จะเข้าไปประชาสัมพันธ์กันในนั้นเนาะค่ะเนาะ อีนางก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นสมาชิกที่เข้าไปในนั้นเนาะค่ะเนาะ ก็มีเป็นสมาชิกในกลุ่มนั้น พอมีปัญหาแบบนี้ขึ้นมา อย่างที่อีนางเล่าให้ฟังนั่นแหละค่ะ ที่ปัญหากับสามีเนาะค่ะเนาะ อีนางก็มั่นใจในตัวเจ้าของว่าอีนางบ่ผิด เพียงแค่อีนางมีความคิดแบบนี้ แล้วก็ต้องการแบบนี้ จั่งซี้น่ะพี่น้อง ก็คือบอกตรงๆ ว่า อีนางบ่เคยมีผัวฝรั่งมาก่อนเนาะพี่น้องเนาะ บ่เคยมีผัวฝรั่งแล้วมาใช้ชีวิตอยู่เมืองนอก อีนางอยู่เมืองไทยก็เห็นเมียฝรั่งหลายๆ คนที่เขารวย เขามีผัวเผลอเขาให้ คือคำว่าผัวฝรั่งน่ะพี่น้อง คำว่าผัวฝรั่งอะ อีนางก็คิดว่าได้ผัวฝรั่งแล้ว อีนางจะมีเงินมีทองรวย ขึ้นมาอยู่เมืองนอกก็จะเป็นมาดาม ก่อนที่อีนางจะขึ้นมานะ ก็จะเป็นมาดาม หรือบ่ คันว่าผัวบ่ได้ให้ทุ่มให้ตรงนี้ อีนางก็จะมาเฮ็ดงานเก็บเอาเอง เก็บเอาเอง เพราะว่าเฮ็ดงานอยู่เมืองนอกจั่งใดอีนางก็ได้หลายอยู่แล้ว ได้ส่งให้ทางบ้านจั่งซี้นะ อีนางก็จะมาเก็บเอาเอง พอเกิดเหตุการณ์จั่งซี้มาปุ๊บ อีนางก็บ่เข้าใจ อีนางก็บ่ได้มีหมู่เว้า ตอนนั้นอีนางก็ฮู้จักพี่คนไทยอยู่นั่นแหละ อยู่กูนนั่นล่ะ แต่ว่าอีนางก็บ่ได้ปรึกษาเขาหั้นนะ อีนางก็ยังบ่ทันได้ปรึกษาเขาหั้นนะพี่น้องคะ เพราะว่าอีนางมีแค่บ่กี่คน แล้วหลังจากที่ก่อนหน้านี้อีนางเคยถาม เคยสอบถามเรื่องการใช้ชีวิตอยู่นี่ ก็มีแต่คนมีชีวิตที่ดี แม่นบ่ มีแต่คนมีชีวิตที่ดี อีนางก็เลยคิดว่าคันว่าอีนางไปถามพี่คนไทยที่นั่น เขาอาจจะให้คำตอบอีนางได้บ่ตรงตามที่อีนางต้องการ อีนางอยากจะฮู้หลายๆ คนหลายๆ ปากว่าที่มาอยู่อาศัยอยู่ มาอยู่เมืองนอกนี่เจอปัญหาเดียวกันกับอีนางบ่ แล้วมีวิธีจัดการปัญหากันจั่งใด อีนางก็เลยพิมพ์ข้อความเข้าไปในกลุ่มนั้นเนาะค่ะเนาะ ในลักษณะที่อีนางพิมพ์ตอนนั้นก็คือตอนนั้นอีนางกำลังเครียด กำลังทุกข์ใจ กำลังเครียด กำลังทุกข์ใจสุดๆ ตอนนั้นนะ คือหาทางออกบ่ได้ อีนางก็เลยพิมพ์ลงไปตั้งแต่ต้น เล่าเหตุการณ์ว่านู่นนี่นั่น สามีบอกให้ซ่อยกันออกค่าใช้จ่ายคนละครึ่ง เพราะว่า ลาวให้เหตุผลว่าลาวได้เงินเกษียณมาบ่พอ บ่พอใช้จ่าย ลาวก็เลยต้องมาซอยกันออกค่าใช้จ่าย แล้วก็อีกอย่างบ้านก็ต้องเช่า บ้านต้องเช่า ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าอินเทอร์เน็ต ค่ากิน ค่าดื่ม จั่งซี้นะ แล้วทีนี้อีนางก็คืออีนางอะ เวลาพออีนางพิมพ์เรื่องตรงนี้ไป คืออีนางพิมพ์ไปหมดเลยนะพี่น้องคะ ก็คือพิมพ์ สามีอีนางบอกจั่งซี้ ความคิดของอีนางแบบนี้ อีนางก็พิมพ์แบบนี้ไปอีหลีนะพี่น้อง คืออีนางพิมพ์ไปแบบว่า คือโตอีนางอะคิดว่ามาเป็นเมียฝรั่งขึ้นมาอยู่เมืองนอก สามีเคยบอกว่าทรัพย์สมบัติของลาว ลาวจะเก็บเอาไว้ให้ลูกลาว แล้วบ้านลาวอะก็เช่า บ้านลาวเช่า แล้วลาวบอกว่าลาวจะเช่าบ้านลูกชายลาวเนี่ย ไปตลอดตอนไหนก็ได้ อีนางก็เลยคิดว่าถ้าอย่างนั้น ถ้าพ่อใหญ่ลาวตายไป ทรัพย์สมบัติอีนางก็บ่ได้แล้วจั่งซี้ อีนางก็จะลำบากบ่ นู่นนี่นั่น ความคิดของอีนางอะ อีนางคิดว่าขึ้นมา ไอ้ที่อีนางพิมพ์ลงไปนะ โตหนูคิดว่าขึ้นมาอยู่เมืองนอกแล้ว พอเฮาเฮ็ดงานได้ อีนางคิดว่าอีนางจะได้เก็บเงินของอีนางเอง ส่วนสามีเพิ่นก็จะจ่ายตรงนั้นตรงนี้ อันนั้นก่อนหน้านี้ที่อีนางพิมพ์ลงไป อีนางก็เลยถามว่าขอคำปรึกษาว่าผู้ใดมีความคิดเห็นแตกต่างจั่งใดแหน่ มาปรึกษามาเล่าสู่กันฟังแหน่ ขอความคิดเห็นแหน่ อิหยังประมาณนี้นะ อีนางก็จำบ่ค่อยได้ แต่ว่าอีนางก็พิมพ์รายละเอียดลาวลงไปอะนะ ของอีนางลงไป พอพิมพ์ไปปุ๊บ แรกๆ อะก็มีพี่คนไทยเข้ามา ก็มีคนไทยหลายคนที่เขามาให้กำลังใจ ที่เขามาปลอบใจ ที่เขามาแบบว่าให้ข้อคิด ให้คำสอนว่า นู่นนี่นั่น ก็คือดี ให้กำลังใจดี บางคนก็เข้ามาใน Messenger เลย เข้ามาให้กำลังใจใน Messenger กินกาแฟก่อนแป๊บนึง เนาะค่ะเนาะ อีนางก็ พอบางคนก็เล่าชีวิตของตัวเองให้ฟังว่า พี่ก็เจอมาแบบนั้นแบบนี้ พี่จัดการจั่งซั้นจั่งซี้ มีหลายๆ คนแบบว่าความคิดหลายๆ คน ความเป็นอยู่หลายๆ คนมาเล่าให้เฮาฟัง มันก็เฮ็ดให้อีนางเนี่ยสบายใจขึ้น สบายใจขึ้นก็คือว่าอีนางหาทางออกได้ บ่แม่นแค่อีนางคนเดียวที่เจอปัญหาแบบนี้ แล้วก็พี่เขายังเจอปัญหาแบบนี้แล้วก็ผ่านมาได้ เป็นหยังอีนางจะผ่านไปบ่ได้ แม่นบ่ล่ะ บางคนก็ว่า คือ คือจั่งใดล่ะ บอกบ่ถูก แต่ละคนก็โชคชะตาบ่คือกันน่ะ ใช้ชีวิตบ่คือกัน บางคนก็ดี บางคนก็บ่ดี หยัง บ่แม่นนิสัยนะ บ่แม่นนิสัยที่บ่ดี แต่ว่าความเป็นอยู่ บางคนก็แย่กว่าเฮาก็มีจั่งซี้นะ แต่มีคนคนหนึ่ง ตอนแรกยังบ่ทันมีคอมเมนต์อิหยังมาว่าอีนางดอก แต่ว่ามีคนคนหนึ่ง คือเขาคอมเมนต์มายาว แล้วก็คำพูดของเขาดี ดี แต่ว่าในเชิงที่ว่าอีนาง ในเชิงที่ชักชวนคนอื่นเข้ามาว่าอีนางในประมาณว่า พิมพ์มาก็น่าเห็นใจ นู่นนี่นั่น เรื่องของครอบครัว อะไร ไม่สมควรที่จะเอามาพูดให้คนอื่นฟัง อย่างนั้นอย่างนี้ ประมาณนี้ แล้วก็เห็นชีวิตดูน่าลำบาก ชีวิตของอีนางเนี่ยนะ ดูน่าลำบาก แต่พอเข้าไปเปิดดูในโปรไฟล์คือคนละเรื่อง คือนึกออกบ่ว่าโปรไฟล์อีนางก็คือโปรไฟล์อีนางอะ ผู้ใดอยากจะเอาโปรไฟล์ขี้ฮ้ายลงอะ ผู้ใดอยากจะเอาเรื่องทุกข์เรื่องยากลงในเฟซบุ๊ก ลงในโปรไฟล์ ลงในเฟซบุ๊ก ให้คนอื่นเขาสมน้ำหน้าเอา นึกออกบ่ว่ากลุ่มในนอร์เวย์กลุ่มนั้นน่ะ ที่อีนางเข้าไปเขียน เข้าไปขอคำปรึกษา คือมันเป็นกลุ่มปิด กลุ่มปิดเฉพาะของคนในนอร์เวย์เท่านั้น กลุ่มปิด ถึงแม้ว่าอีนางจะใช้เฟซของอีนางเนี่ยโพสต์ลงไปในกลุ่มปิด แต่ว่ามันบ่ได้ขึ้นโชว์ในหน้าเฟซของอีนาง มันขึ้นโชว์เฉพาะในกลุ่มนั้นกลุ่มเดียวเนาะค่ะเนาะ นั่นแหละ เขาก็บอกว่า ไอ้อิหยังวะ มันก็นานมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ไอ้ บอกว่าพิมพ์มาดูน่าสงสาร แต่พอเข้าไปเบิ่งในโปรไฟล์ เห็นทำพงทำเพจทำช่อง เพิ่งซื้อรถมาไม่ใช่เหรอ ก็เพราะว่ามื้อนั้นน่ะ ที่นางเคยเล่าให้ฟังว่ามันเป็นมื้อเดียวกันกับพ่อใหญ่เอารถไปเปลี่ยนคันใหม่มา แล้วก่อนหน้านี้อะ ก่อนหน้านี้พ่อใหญ่ซื้อจักรยานให้อีนาง แล้วอีนางตอนนั้นน่ะ อีนางเฮ็ดคลิป บ่แม่นแค่ยูทูบอย่างเดียวนะ อีนางเฮ็ดเพจเฟซบุ๊กด้วย เพจเฟซบุ๊ก อีนางเฮ็ดเพจเฟซบุ๊กด้วย ตอนนั้นอีนางเฮ็ดสองอย่างเนาะค่ะเนาะ อีนางก็เฮ็ดคลิปคลิปหนึ่ง อีนางก็เอาลงยูทูบนำ แล้วก็ลงเพจนำ จุดประสงค์เดียวกัน คืออยากได้เงิน อยากหาเงินเนาะพี่น้องเนาะ อีนางก็พยายามเฮ็ดคลิป ถ่ายคลิปนู่นนี่นั่น พอได้อิหยังมานิดๆหน่อยๆเนี่ย คนเฮ็ดคลิปน่ะพี่น้อง คันว่าได้อิหยังมานิดๆหน่อยๆ เฮาก็ต้องเฮ็ดคลิป เปิดคลิป แล้วก็ให้มันแบบว่า โอ้โห หรูหราหมาเห่าอลังการนู่นนี่นั่น คือคนเฮ็ดคลิปน่ะ จรรยาบรรณของคนเฮ็ดคลิปน่ะ เขาจะเฮ็ดวิธีไหนที่จะให้คนเข้ามาเบิ่งได้ แต่ในกรณีของอีนางนี่ก็คืออีนางมีทุกข์มีปัญหาจริงๆ เนาะค่ะเนาะ อีนางเข้าไปถามในกลุ่มนั้น แต่ว่าเขากลับเอาเรื่องหน้าโปรไฟล์อีนาง เพจอีนางที่อีนางเฮ็ดคลิป เอามาโยงกัน นึกออกบ่ เอามาโยงกัน เขาบอกว่า พอคนหนึ่งเปิดปุ๊บ คนที่สอง คนที่สาม สี่ ห้า ตาม เออ จริงๆ ด้วย เข้าไปดูหน้าโปรไฟล์มันแล้ว ทำคลิปนู่น ทำคลิปกิน ทำคลิปโชว์ พวกนี้ต้องการ ไม่ได้ต้องการอะไรหรอก ไม่ได้ลำบากจริงๆ หรอก ต้องการเรียกยอดไลค์ ต้องการเรียกคนติดตาม อีนางเข้าไปอ่าน เอ้า งงแดกเลย อีหยังวะ ใช่ มันเรื่องจริงที่อีนางเฮ็ดคลิป แต่ว่าคันว่าคนเฮ็ดคลิปนะพี่น้องนะ คันว่าเขาต้องการยอดไลค์ คันว่าเขาต้องการยอดฟอลโลว์ คันว่าเขาต้องการคนติดตามมากขึ้น เขาบ่จำเป็นที่จะต้องเข้าไปในกลุ่มปิดของคนนอร์เวย์ เพื่อที่จะไปโพสต์ไปถามปัญหาเนาะค่ะเนาะ คันหนูต้องการยอดไลค์จริงๆ หนูก็เข้าไปที่เพจหนู แล้วก็โพสต์หน้าโปรไฟล์หนู โพสต์หน้าเพจหนู โพสต์หน้าช่องหนู เหมือนตอนเนี้ย หนูเฮ็ดแบบนี้ก็ได้ แล้วคนเขาจะเข้ามาเบิ่งตรงนี้ คันว่าหนูต้องการจั่งซั้นจริงๆ แต่ว่าสำหรับหนูน่ะ เรื่องการเฮ็ดเพจ เฮ็ดคลิป เฮ็ดหยังเนี่ย ตรงเนี้ยมันคนละส่วนกันกับปัญหาที่หนูถามเข้าไปเนาะค่ะเนาะ หนูมีปัญหาจริงๆ หนูก็ถามเข้าไป มันมีเยอะค่ะ พอคนหนึ่งเปิดแม่นบ่ คนหนึ่งเปิดมันก็เข้ามาเป็น 10 เลย เข้ามาว่าอีนาง เข้ามาเป็น 10 เลย บางคนก็ว่า โอ้โห ตอนแรกก็อุตส่าห์ให้กำลังใจ พี่เข้าไปดูแล้ว ว่าซั่น เข้าไปดูแล้ว เห็นกิน กินก็ทุเรศทุรังไม่น่าดู นี่ไม่ดูเลย นี่ปัดทิ้งเลย เอ้า ก็บ่ได้ขอให้มาเข้ามาเบิ่ง <laughs> พี่น้องนึกออกบ่ ในตอนนั้นน่ะ จากที่อีนางมีปัญหาระดับนี้ พอเจอกลุ่มคนไทยกลุ่มนั้นเข้ามาถาโถม เข้ามาว่า เข้ามาด่าอีนางอีกจั่งซี้น่ะ มันก็ไปจั่งซี้เลยค่ะ มื้อนั้นอีนางก็ยังเฮ็ดคลิป เอ้ย ยังเฮ็ดงานอยู่เด้ อีนางเฮ็ดงานในขณะที่ ในอารมณ์ที่แบบว่า คือบ่ได้ฮ้องไห้ เสียใจ เป็นทุกข์เสียใจ แต่บ่ได้ฮ้องไห้ บ่ได้ถึงกับฮ้องไห้ แต่ว่ามันจุกอยู่ในอกเด้อแม่พี่น้อง มันจุกอยู่ในอกนี่แหม อีนางก็เลยคิดว่า เอ้า อีนางก็อุตส่าห์คิดว่าคนไทยจะให้คำปรึกษาได้ดีกว่า จั่งซี้นะพี่น้องค่ะ บางคนนะ บางคนเอาโพสต์ของอีนางเนี่ย ไปให้สามีเบิ่ง ทั้งๆ ที่อีนางเข้าไปโพสต์ในเพจกลุ่มปิดของคนไทย เฉพาะคนไทยเท่านั้น แต่ก็ยังอุตส่าห์เอาเรื่องของอีนางเนี่ยไปให้ฝรั่งเบิ่ง เอาไปให้ผัวเจ้าของเบิ่ง เนาะค่ะเนาะ นางก็บ่ได้ว่าอิหยังพวกเขาดอกค่ะ เพราะว่าอีนางก็คืออีนางพิมพ์ไปถามเองความคิดเห็นของแต่ละคน แต่ว่ามันบ่แม่นที่แบบว่าพอเขามาอ่านเรื่องของอีนางแล้วก็จะต้องตามเข้าไปเบิ่งหน้าโปรไฟล์ หน้าโปรไฟล์ ตามเข้าไปเบิ่งในช่องอีนาง แล้วก็เอามาด่าอีนางรวมกัน ว่าต้องการยอดไลก์ ต้องการเรียกคะแนนความสงสาร เหมือนมาดามดราม่า 30,000 ไลก์ 30,000 วิว อิหยังอะนะ อีนางยังบ่ฮู้เรื่องอิหยังเลยพี่น้องค่ะ มาดาม 30,000 วิวอิหยัง 30,000 ฟอลโลว์อะไร นางยังบ่รู้เรื่องเลย อีนางถามแค่ปัญหาของอีนางตรงนี้ซื่อๆ มีเขามาด่าอีนางหลายหลายอย่าง เขามาต่อว่าอีนางหลายอย่าง อีนางก็เลยสุดๆ <laughs> สุดๆ อีนางก็เลยพิมพ์เข้าไปตอบคอมเมนต์ว่า ตอบคอมเมนต์กลับไปนั่นแหละค่ะว่า อีนางก็นิสัยบ่ดีล่ะตอนนั้น <laughs> อีนางก็คอมเมนต์กลับไปเนาะว่า คือจั่งใดล่ะ คืออีนางก็ว่าลาวไปนั่นแหละว่าเป็นใจแคบแหน่ อิหยังแหน่ บ่เปิดใจแหน่อะนะพี่น้องคะ คือเข้าใจบ่ว่าเจ้าของ คนที่มาว่าอีนางอะ เขาอยู่มาโดนแล้ว จนเขาอยู่โตแล้ว แต่ว่าอีนางเพิ่งมา อีนางเพิ่งมาเรียนรู้ มาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ อ้อ แล้วก็มีบางคนบอกว่า ถ้าปัญหาเยอะขนาดนั้น ถ้าผู้ชายมันไม่ดีขนาดนั้นก็กลับไทยไปหาใหม่โลด ว่าซั่น ว่าอีนางนะ กลับไทยไปหาใหม่โลด สิมาบ่น สิมาอิหยัง อิหยังประมาณนี้นะ ตอนนั้นอีนางบ่ได้มีความคิดที่จะกลับไทยเลย ปัญหาแค่นั้นน่ะ ปัญหาแค่นั้น อีนางบ่ได้มีความคิดที่จะกลับไทย มันบ่ได้เฮ็ดให้อีนางท้อซะจนจะต้องกลับไทย ปัญหามันบ่ได้ใหญ่มากเนาะค่ะเนาะ มันเป็นปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายที่อีนางยังบ่คุ้นชิน ยังบ่คุ้นเคยเนาะค่ะเนาะ แล้วอีนางฮู้โตอีนางดี อีนางบ่งาม อีนางเป็นคนบ่งาม อีนางเป็นคนประจบประแจงบ่เป็น เป็นคน ก็คือเข้าหาฝรั่งบ่ค่อยเป็นจั่งซี้นะ คันว่ากลับไทยกลับได้ กลับไทยกลับได้ แต่จะมีผัวฝรั่งอีกบ่ อีนางบ่รู้ แล้วก็จะมีโอกาสได้มาเมืองนอกอีกบ่ อีนางบ่รู้ อีนางบ่ได้มีความคิดที่จะกลับไทย อีนางแค่อยากเข้าไปถามความคิดเห็น แล้วก็อยากเข้าไปเรียนรู้นะพี่น้อง เรียนรู้กับคนไทยนำกันหลายๆคนนั่นน่ะ หลายๆครอบครัวนะพี่น้องคะ เนาะค่ะเนาะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็เขาถึงได้บอกว่าเรื่องส่วนตัว เรื่องของคนในครอบครัวอย่าไปเล่าให้คนอื่นเขาฟัง แต่สำหรับอีนาง อีนางคิดว่ามันบ่ได้หนักหนาอิหยังนะพี่น้อง ก็คืออีนางมาเล่าให้ฟัง ก็เหมือนกับว่าเฮามาเรียนรู้ เฮาต้องการที่จะเรียนรู้นะพี่น้อง ในการใช้ชีวิต ในการดำเนินชีวิตเนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะ อีนางพอเกิดเรื่องนั้นขึ้นมาก็มีคนหวังดีเนาะค่ะเนาะก็คอมเมนต์ทักเข้ามาหาอีนางอยู่หน้าใน Messenger ว่าพี่ลบคลิปไปเถอะค่ะ คนเรามันความคิดไม่ต่างกัน เอ้ย คนเราความคิดมันต่างกัน บางคนก็เห็นด้วย บางคนก็ไม่เห็นด้วย ถ้าเกิดยังปล่อยไว้มันก็ยังลุกลาม ก็คือมันลุกลามอีหลีเด้ตอนนั้นนะในกลุ่มปิดนั่นนะ เออ อีหลีเด้ แรกๆก็มีคนเข้ามาให้กำลังใจ พอหลังๆมามีคนเข้ามาด่าเข้ามาด่าเข้ามาว่าเข้ามาด่าก็จะมีคนอีกกลุ่มหนึ่งที่เข้าใจเราเจอสถานะเดียวกันกับเราเขาก็แบบเขามาคอมเมนต์ว่าคนที่เขามาว่าเราคนเขามาว่าเราก็คอมเมนต์กลับมาคอมเมนต์ไปคอมเมนต์มาว่ากันจั่งซี้นะพี่น้องอีนางก็เลย ลบคอมเมนต์แล้วก็ลบสิ่งที่อีนางโพสต์ไปเพราะอีนางก็ได้คำตอบพอสมควรแล้วเนาะอีนางก็ลบลงไปแล้วก็กดออกจากกลุ่มนั้นถามว่าตอนนั้นน่ะอีนางใจร้อนใจร้อนกดออกจากกลุ่มนั้นไปหน่อยหนึ่งเพราะว่ากลุ่มนั้นถามว่าดีนะดีเฮ็ดให้อีนางนี่ได้เรียนรู้อิหยังหลายๆอย่างนะเพราะว่ามีหลายๆคนที่เขามาขอคำปรึกษาแล้วก็ให้คำปรึกษากัน แต่ก็มีหลายหลายคนคือกันที่ด่ากันไปว่ากันไปว่ากันมาแบบนี้มันก็เป็นธรรมดาของมนุษย์โลกของคนไทยอะเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> มันว่ากันบ่ได้ดอกจั่งซี้นะก็ทุกนั่นแหละทุกมื้อนี้อีนางก็ยังเสียดายเสียดายกลุ่มนั้นอยู่เนาะค่ะเนาะอีนางบ่น่าจะใจร้อนกดออกเลยเพราะว่าอีนางบ่จำเป็นที่จะต้องเข้าไปมีบทบาทก็ได้เพียงแค่อยู่เงียบๆแต่ว่าเก็บเอาแต่สิ่งดีๆมาสิ่งบ่ดีก็บ่ต้องเก็บก็ได้แต่ว่าตอนนั้นอีนางใจร้อนอีหลีเนาะค่ะเนาะอีนางก็กึ่งเครียดนำแหละเครียดเครียดนั่นแหละคือเรื่องของเรื่องอีนางก็เข้าใจอยู่ว่าอีนางอาจจะใช้คำถามบ่ถูกต้อง อีนางอาจจะใช้คำถามในการถามไปบ่ถูกต้อง หรือบางคนอาจจะเห็นว่าอีนางเนี่ยเห็นแก่ตัวเกินไปหรือเปล่า อีนางก็มีความรู้สึกที่จะเห็นแก่ตัวเกินไปจริงๆนั่นแหละ แต่ว่าณตอนนั้นคืออีนางเจอปัญหาตรงนี้จริงๆ แล้วก็ปัญหาของอีนางกับสามีอะบ่แม่นว่าเจอกันปัญหาปุ๊บแล้วมันจะมีปัญหากันตลอด คือปัญหามันเข้ามาช่วงหนึ่งที่มีปัญหากันพอมันจบปัญหามันก็จะเข้ามาช่วงที่รักกัน คนเราอยู่นำกันเป็นไปบ่ได้ที่จะบ่มีปัญหาอิหยังเลยเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็เป็นไปบ่ได้ที่จะมีปัญหากันตลอด ถ้าเกิดว่ามีปัญหากันตลอดขนาดนั้นอยู่นำกันบ่ได้แน่นอนเนาะค่ะเนาะก็ต่างคนต่างเลิกต่างคนต่างหาใหม่ซะคันมีปัญหาเยอะขนาดนั้นอีนางตรงนี้อีนางก็เข้าใจอยู่แต่ว่าณตอนนั้นอีนางมีปัญหาแบบนี้เนาะค่ะเนาะนั่นแหละอีนางก็คือคลิปนี้ก็มาแชร์ประสบการณ์เนาะค่ะเนาะคันว่าผู้ใดที่เจอขึ้นมามีเมียมีเมีย <laughs> มีผัวฝรั่งแล้วขึ้นมาอยู่เมืองนอกคือกันกับอีนางแล้วเจอปัญหาคือกันจั่งซี้ ก็พยายามเรียนรู้ แต่ว่าคันว่าสิถามเข้าไปปรึกษาในกลุ่มที่มีคนเป็นสมาชิกหลายๆ มีคนอยู่หลายๆ เพราะว่าคนน่ะมันความคิดบ่คือกันอยู่แล้ว ก็ให้ใช้คำพูด แบบว่าให้ใช้คำถาม ให้ตั้งคำถามที่แบบว่ามันบ่เป็นอันตรายกับตัวเรานะพี่น้องคะ นึกออกบ่ อีนางตอนนั้นอีนางก็คงจะใช้คำถามที่บ่ถูกต้องอิหยังประมาณนี้นะพี่น้องคะ เนาะค่ะเนาะ ก็เข้าใจอยู่ว่าในเมื่อคุณตั้งคำถามมาแล้ว คุณต้องการ อีนางต้องการความคิดเห็นของหลายๆ คน อีนางจะต้องยอมรับให้ได้ทุกคอมเมนต์ อันนี้ก็เข้าใจอยู่ แต่ว่าอีนางก็คนน่ะ อีนางก็เป็นคนมีความรู้สึกน่ะ อีนางยอมรับทุกคอมเมนต์ แต่อีนางบ่สามารถที่จะเห็นด้วยแล้วก็อยู่เฉยๆ ได้ทุกคอมเมนต์ ถ้าว่าคอมเมนต์ใดมันเข้ามาว่าอีนางจนเกินไปจั่งซี้นะพี่น้อง อีนางก็มีชีวิตจิตใจคือกัน คุณคอมเมนต์มา คุณคอมเมนต์มาว่า คือคุณคอมเมนต์มาว่าเขา แต่คุณยังบ่ จั่งใดล่ะ ยังบ่นึกถึงความรู้สึกของคนที่คุณว่าเลย อิหยังจั่งซี้นะพี่น้องคะ โอ้ย อีนางก็เมื่อย เว้าไปก็เมื่อยไป <laughs> หายใจบ่ออก นั่นแหละเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าอีนางทั้งนี้ทั้งนั้นอีนางก็บ่ได้ว่าอิหยังผู้ใด บ่ได้โกรธ บ่ได้เคียดอิหยังผู้ใดเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันก็เป็นความผิดของอีนางเองในส่วนหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ที่ตั้งคำถามบ่ถูกต้อง แล้วก็เป็นความที่เห็นแก่ตัวของอีนางเองที่บ่ยอมรับอิหยังอีนั่นนั่นหรือเปล่า อิหยังประมาณนี้นะ อีนางก็มาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังกันเนาะค่ะเนาะ มันมีหยังเยอะกว่านี้อยู่ แต่ว่า <laughs> อีนางก็จำบ่ค่อยได้ มันผ่านมา 5-6 ปี เอ้ย 5-6 ปี 5-6 เดือนแล้วมั้ง 5-6 เดือนแล้วล่ะ เนาะค่ะเนาะ ก็มาแชร์ประสบการณ์ให้พี่น้องๆ กันฟังเด้อค่ะเด้อ อีนางก็เป็นหวัด หวัดลงคอ อันนี้ก็ปอกมาก็บ่ได้กิน มัวแต่เว้าพี่น้องค่ะ แซ่บๆ อีนางมัก อีนางเลือกเอาหน่วยนิ่มๆ นิ่มหน่อยหนึ่ง บ่นิ่มหลายเนาะค่ะ มันหวานหวานพี่น้อง หวานคัก โอ้ย แซ่บอีหลีเด้อ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เด้อค่ะเด้อ มาพูดคุยกัน มาเล่าความหลังให้ฟังซื่อๆ ค่ะ <laughs> จั่งใดก็มีความคิดเห็นจั่งใดก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เด้อพี่น้องเด้อ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะ เดี๋ยวอีนางจะไปพักผ่อนจักหน่อย กินยาก็จะมาพักผ่อนสักหน่อยเนาะค่ะเนาะ บ๊ายบายค่ะ แล้วพ้อกันคลิปหน้าจ้า